มายามแงบกบนำกันครับผม มาเบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้อยู่ข้างกอไผ่ครับผมข้างกอไผ่ ข้างกอไผ่ลงไปนั่นนะครับ ตอนเขาใส่เบ็ดกบเขาหลังนั้นเขาเคยได้กบอยู่ครับผม หลังนั้นเคยได้กบ คิดว่าน่าสิยั่งอยู่ครับ เพราะว่าข้างห้วยพี่น้อง ให้หน้าข้างห้วย ใส่ไว้ดีครับผม ส่งเงียบๆดิ้นครับผมดิ้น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  นี่นี่นี่เงียบสั้นเงียบสั้น มีหยังบ่ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ จักแต้ม 2แต้มครับผมอุ้ยตัวนี้ตัวงามเลยครับ นี่ ตัวนี้ตัวงามเลยตัวนี้ ตัวนี้ตัวน้อย นี่ครับ เรียบร้อยครับผม2แต้มหลังเดียว2แต้ม ถือว่าจังสี่เลยพี่น้องหลังเดียว2แต้มได้การครับผมโอเคครับ